ตา เห็นบ่ ตาตาเห็นไหมตัวเลข ผมเห็นตาจ้องเหมือนจะได้มีตัวเลขอ่ะ เห็นไหม
เห็นอยู่ครับ
เห็นตัวไหนครับ
หนึ่งหกสี่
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 ตาเห็นตรงไหนครับ ไหนตาเห็นตรงไหนครับ
นี่
ฮะ หนึ่งหกสี่เลยบ่ตา
หนึ่ง
หนึ่งหกสี่ ไหนตาเห็นตรงไหนตรงนี้เลยบ่ เดี๋ยวผมขออนุญาต นี่เลยบ่ตา ตรงนี้เลยตามอีก
เออ
ตรงนี้เลยใช่ไหมครับ
แมน
นี่บ่ หนึ่งหกสี่เลย
สี่
โอ้ เดี๋ยวผมจ้องให้ดูก่อนนิดหนึ่งว่า คุณผู้ชมทางบ้านเขาจะเห็นนำบ่อุ้ยคือผมเห็นสองหนึ่งชัดแถวะ ตาเห็นอะไรตา เอาใครเห็นอะไรนะครับใครเห็นอะไรก็ไปซื้อเอาเด้อนี่เด้อแต่คุณตาเราเห็นหนึ่งหกสี่ หนึ่งหกสี่คุณตาเราเห็นหนึ่งหกสี่นะครับตัวใดเห็นตัวใดก็ไปซื้อเอาครับ เนี่ย
หกสี่
แคปหน้าจอไว้ก็แล้วกันนะครับสำหรับตรงนี้นะครับ สำหรับตัวนี้ แคปหน้าจอไว้นะครับ
เห็นหนึ่งหกสี่สัตว์
ครับ
ตาเห็นสัตว์เลยบ่หนึ่งหกสี่ครับ
อ่า นี่อยู่นี่ก็เห็นชัดเหรอ
ฮะ แน่บ่นี่เห็นเลย
อืม
ไหนตาสีเบิ่งก่อนนะ
หนึ่งหกสี่
ไหนไหนตาชี้ดูสิ
หก
ไหนตรงไหนตา อ๋อตรงนั้นเลยบ่ หนึ่งหกสี่เลย โอ้ ชัดเลยใช่ไหมครับตา
เนี่ยยืนอยู่พี่หนึ่งหกสี่งามๆอยู่
อยู่อยู่นี่ยังงามเลย
งามอืมหนึ่งหกสี่
โอ้โห เห็นชัดเลย ตาอยู่จักปีละตา
หกสิบห้า
หกสิบห้าหกสี่หกห้าโอ้ไกลๆกันเนาะ เดี๋ยวเรียกขึ้นตาไปหาสื่อขึ้นสื่อลงไงเด้อ หกกับเก้านี่ตัวเดียวกันนะครับหกกับเก้าอ่ะตัวเดียวกันเด้อ หนึ่งหกสี่นะครับสำหรับคุณตานะครับหนึ่งหกสี่แล้วก็อายุตาหกสิบห้าปี หกสิบห้าปี เดี๋ยว ชัดอีหลีวะตา
ครับ
ชัดเลย
ครับ
โอ้
ไอ้อยู่นี่ก็สัตว์งามพร้อม
โอ้งามแห้ง อือฮะ
บ้านขั้นละแมครับบ้าน
หนึ่งหกสี่ อืม
ตาเห็นมองได้
ตาตายังจ่องอยู่คือเก่าอยู่ตายังสงสัยอยู่ว่ามันหนึ่งหกสี่เลย
มองนี่
เออมองหันแหละที่ตาเห็นนั่นแหละ นั่นแหละถ่ายไปเบิ่งเบิ่ง
มันได้เหรอมันยังน้อยมันได้เหรอ
ฮะ ไผ นั่นโอ้ตรงนั้นเลยบ่
เบิ่งมึงได้มั้ย
โอ้หนึ่งหกสี่ นี่ตาละวะเราเห็นหมองนี่สัตว์แห้งละวะพอได้เห็นตัวใดนี่เดี๋ยวเขาไปให้เบิ่งอีกโทษ
เบิ่ง
โทษเด้อโทษเด้อ นี่เลยบ่ตานี่นี่เลยเนาะ
เออนั่นแหละ
นี่เลยครับ ตาบอกว่าหนึ่งหกสี่นะครับหนึ่งหกสี่ คุณผู้ชมนะครับ ที่อยู่ทางบ้านนะครับ ว่าเห็นตัวไหน เห็นเลขตัวอะไรนะครับก็ลองไป อ่าไปซื้อเอาเลยนะครับ เพราะว่าคุณตาเราเห็นหนึ่งหกสี่สัตว์แห้ง สัตว์แห้ง สัตว์แห้งหลาย นะครับ ชืบ
ถ่ายรูปเบิ่ง
ถ่ายเอาเขาไปถ่ายเอา อืมถ่ายเบิ้งเลยครับถ่ายไปเก็บไว้เนี่ย
เดี๋ยวขึ้นไปที่นี่งาม นี่มีอัน
หยัง
เอ๊ะ
เลขบ่เลขหก หนึ่งหกสี่ของตานี่ผมว่า ยังพันอ่านมากตอนนี้
จักแล้วแหละแต่จะมือ
มันเหลือหลายอยู่บ่หนึ่งหกสี่ของตานี่
หกสี่มาแล้วเหลือแต่สี่หก
หกสี่เบิดแล้วเหลือแต่สี่หกสำหรับแผงนี่
ตาเหลือหกสามหก
ตาตา
หกสี่เบิดแล้ว
ตาต้องเอาหกหา
เหลือแต่สี่หก
หกสี่มีเด้อจ้าหกสี่มี
เออหกสี่ทั้งผุนมีนะครับ เด้อหกสี่ทางโน้นมีนะครับ <laughs> หกสี่ยังเหลือทั้งผุนนะครับ ตายังสงสัยอยู่ ตายังสงสัยอยู่นะ
บ่บ่สงสัย
บ่สงสัยเลยยัง ชัดเลยตัวนี้
ว่ามันสัตว์มันงามเราก็เลย
มันงามเลยก็เบิ่งเลยพิจารณาเบิ่ง
ไปแยกข้างนั้นแยกเบิ่ง
เออแยกเบิ่งข้างนั้นแยกเบิ่งข้างนี้ นะครับสำหรับคุณตานะครับ
มันงามงาม
มื้อนี้วันหยังฮึวันหยังฮึวันที่
นี่วันพุธ
วันพุธ วันพุธ
วันที่สิบสอง
วันที่สิบสองวันคู่อีก วันคู่ทั้งวันคู่ทั้งวันพระอีกเนาะแม่นบ่
นี่
พ่อใหญ่นี่เพิ่นอยู่
วันแม่ โอ้วันแม่
เพิ่นเพิ่นอยู่อำเภอหนองพอกพุ่นเด้จังหวัดเลยเด้
อี วันแม่ครับมันที ฮะ
เพิ่นอยู่อำเภอหนองพอกจังหวัดเลย
พออยู่อำเภอหนองพอกบ่ครับ
นี่
นี่
บ้านผมตาลอำเภอหนองพอก
อยู่ บ่อยู่ร้อยเอ็ดพุ่นบ่
อยู่เรศ
เอ้าคือผมคิดว่าแต่อยู่แถวนี้บ่แม่นติ
นี่หนตะมาฮอดนี่
โอ้เพิ่งจะมาฮอด
หนตะมาฮอด
โอ้ยได้โชคกับคุณตาแล้วแหละบัดเทื่อนี้
เพิ่นอยู่ อำเภอหนองพอก
มาจากมาจากร้อยเอ็ด สงสัยได้โชคกับคุณตาแล้วนี่
นะ
อยู่ทางอำเภอหนองพอกพุ่นเนาะ
บ่บ่ฮอดนี่อันตาลเพิ่นเฮ็ด
อ๋ อ ผมคิดว่าแต่คุณตาอยู่แถวนี้ครับ
อืมอืมหนตะมา
ตัวใดก็บอกกันแน่แต่ว่าคุณตาเพิ่นว่าเห็นสัตว์แห้งบ่หนึ่งเดี๋ยวผม จุดแล้วเดี๋ยวผมสิบอกหม่องครับ
เออก็ยีตกอุดทองอยู่ไปอุดทองน่ะกระบาลกระเจาะก็ได้ห้าสิบไร่แล้ว ไม่ไม่ไม่
ว้า
ไม่
ตามาจากร้อยเอ็ดมาจากหนองพอกว่ะตา หนองพอกร้อยเอ็ดอ๋อ
โอ้ยยังงามงามแห้งงาม
แห้งงามแห้งบ่ตา
ไป
ตามองนี่เนาะตาเนาะ
ครับ
หนึ่งหกสี่ตาเห็นนะครับหนึ่งหกสี่แต่ว่าใดเห็นตัวใดเนาะนี่เนาะนี่
งาม
นี่ครับ ตาบอกว่างามแห้งเห็นงามแห้งหนึ่งหกสี่ นี่ นี่เนาะตาเนาะหนึ่งหกสี่
เขาว่าของที่กันเลย
สี่
ฮะ ยังก็ตา
หนึ่งหกสี่
หนึ่งหกสี่
แม่นเนี่ย
ชัดแห้ง ตาว่าเห็นสัตว์แห้งหนึ่งหกสี่งามแห้งว่ะตา เออ มาตั้งแต่ร้อยเอ็ดพุ่นเนาะตาเนาะ
เขาให้แล้วก็ต้องรีบ
เออเพิ่นให้แล้วก็ต้อง
มาจาก
สื่อเอาครับ
หนองพอกเขตต่อเขตกับมุกดาหาร
เขาให้แต่คนใกล้ๆเลยตา
เออแมนไอ้คน
หนึ่งหกสี่
แล้วมันไปตรงไหนใครจับไปตรงไหนที่นี่ก็มองมาเรื่อยไป ใครจับไปตรงไหน คนแล้วแต่ดวงเนาะ
ไปก้อนให้กลับบ้านก่อน
ดวงเนาะ ที่เขาออกในนั่นแหละเขาดังๆ รายการ มาชัดเลย
โอ้เจ้าเจ้าให้บรรทุกเนาะให้บรรทุกอธิษฐานจะมาดูในนางฟ้าได้ได้ออนแนวให้ที่เล็ก
เอาโทรศัพท์มาถ่ายไปสิ ตาเห็นไหม